ปลาจาระเม็ดดำสามรส หวานหวานเปรี้ยวๆ เค็มๆ เผ็ดๆ นัวๆ อร่อยมากค่ะ คลุกข้าวร้อนๆ ปลาจาระเม็ดดำตัวนี้ประมาณครึ่งกิโล ซื้อมาแล้วก็มาขอดเกล็ด ตัดหาง เอาขี้ออก เอาเหงือกออก แล้วก็เอาไปทอด ทอดให้เหลืองทั้งสองด้านเลยค่ะ ปลาจาระเม็ดเป็นปลาที่มีประโยชน์ อุดมไปด้วยโอเมก้า3สูง ซึ่งร่างกายสังเคราะห์เองไม่ได้ ต้องมาจากการรับประทานเท่านั้น และยังมีไขมันต่ำอีกด้วยค่ะ ตำพริกแดงจินดากับกระเทียม พอหยาบๆ เอาพริกที่โขลกไว้ไปผัดในน้ำมันให้หอม ปลาจาระเม็ดก้างเขาจะนิ่มมากเลยค่ะ ก้างตรงกลางอาจจะแข็งหน่อย แต่ตามครีบปลาหัวปลานี่นิ่ม ถ้าใครชอบก็จะกินได้เกือบทั้งตัวละค่ะ พอพริกเริ่มหอมเราใส่น้ำล้างครกลงไปค่ะ ใส่ลงไปพอประมาณนะคะ ไม่ต้องเยอะไม่ต้องน้อย เวลาราดกะให้ทั่วตัวปลา ใส่น้ำตาลมะพร้าว 1 ช้อนโต๊ะ น้ำมะขามเปียก 2 ช้อนโต๊ะ น้ำปลา 2 ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว 1 ช้อนโต๊ะ ซอสหอยนางรม 1 ช้อนโต๊ะ ชิมรสชาติให้ถูกใจนะคะ อาจจะมีหวานนำเปรี้ยวตาม เคี่ยวให้น้ำแกงข้นนิดหน่อยนะคะ เวลาเอาไปราดตัวปลาจะเกาะตัวปลาดีค่ะ ราดลงบนตัวปลาให้ทั่วๆนะคะ วันนี้ทำอร่อยมากค่ะ รสชาติถูกใจ เปรี้ยวๆหวานๆเค็มๆ โรยด้วยพริกแดงจินดาหั่นเฉียง และใบผักชีค่ะ เป็นอันเสร็จค่ะ สวยๆ ไปทานข้าวกันเลยค่ะ อร่อยอร่อย ขอบคุณที่รับชมจนจบนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ